รุ่นผม นี่ครับ35 35
ไปฟังกันเพลงของ Bee Gees กัน
โอ้ หวัดดีหวัดดีเธอหวัดดี เดี๋ยวจะเอาลง Socialcam ให้เพื่อนดู หวัดดีการ วุ่นหวัดดีนก หวัดดีนก
ไม่ได้เจอกันเลย
แล้วลูกใคร
ลูกแตนลูกแตนกับเอก
ลูกแตนอ้าวเดี๋ยวเก็บเงินก่อน นกสบายดี ลูกกี่คนละ
ม.1แล้ว
แล้วน้องสาวเธอคนนั้นน่ะ น้องสาวอยู่ไหน
ก็อยู่ด้วยกันอยู่เซเว่นด้วยกัน โอ้
And then rising the morning sun,
จำเง่าขึ้นเยอะเลย
แก่ขึ้นเยอะดิ
I feel your touch me in the pouring rain.
นี่เลนี่ อยู่กรมราชทัณฑ์
And the moment that wonder
วุ่นนี้เป็นผู้จัดการใหญ่ครับ อ้นอยู่ศาลปกครอง
me,
ไอ้การมึงอยู่ที่ไหนวะ
my arms again.
อยู่พร้าว
And you come to me on a summer
อยู่เอ นกขายรถใช่ไหม
fall in the love that is
ขายรถและเซเว่น ด้วย
ขายเซเว่นด้วย
summer for me. And it's leading me to you.
พวกอาจารย์ทั้งหลายนู่นครับ
How this is.